สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นานาสตอรี่นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาดูข้าวหลังจากที่หว่านไปแล้วสิบวันนะคะ ฝนตกมาอย่างหนักนะคะเมื่อคืนตั้งแต่สี่ทุ่มยันหกโมงเช้า หกโมงเช้าเลย และสภาพที่เห็นก็แบบนี้เลยจ้ะ น้ำก็เยอะนะคะ มีท่วม มีท่วมข้าวเราบ้างนะคะ ก็พอเห็นยอดอยู่ เราก็มาเปิดน้ำออกนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็ ก็มีท่วมบ้างอยู่นะคะ จะท่วมตรงที่เป็นแอ่งแบบนี้นะคะทุกคน ตรงที่สูงๆก็ไม่ท่วมเนาะ นี่เราก็มาเปิดน้ำออก เปิดใส่นาตัวเองนะคะทุกคน ไม่เปิดใส่นาคนอื่นนะคะ คนอื่นเขาก็เยอะเหมือนกัน เปิดใส่นาเราเอง อันนี้ก็นาเรา ข้างบนนั้นก็นาเรานะคะ เราก็จะเปิดจากแปลงบนลงมาแปลงล่างนะคะทุกคน ถ้าจะเสีย ถ้าจะท่วมก็ อุ๊ย ให้ท่วมแค่ แปลงล่างแปลงเดียวนะคะ เอาแปลงบนๆไว้ ตรงนี้นะคะ แปลงนี้ก็ท่วมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเปิดจากตรงนี้นะคะ ให้ไหลมาแปลงนี้ แปลงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน เราได้ทำการขุดหลุมเพื่อเปิดไว้แล้วนะคะ อยู่ทุ่งนาค่ะ ขณะนี้สามโมงครึ่งนะคะ บ่ายสามโมงครึ่ง ข้าวกำลังสวยนะคะ เจอพายุเมื่อคืนนี้ ตกแบบไม่ลืมหูลืมตา ทุกคนก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ นี่ตรงนี้เราก็เปิดแปลงนี้ลงไปแปลงนี้นะคะ เป็นนาของเราเอง อันนี้ก็นาเรานะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็นาเรานะคะ เปิดออกก่อนเดี๋ยวคืนนี้ฝนมาอีกนุ่น ดูก้อนเมฆ เตรียมตั้งเขาอีกแล้ว อันนี้ผู้จัดการนาเราเองนะคะ ผู้จัดการ <laughs> ผู้จัดการนา ไหลแรงอยู่นะพ่อ เนี่ย เนี่ยเราเปิดให้เขาค่อยๆไหลไปนะคะ เพราะว่า ถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกแรงก็น่าจะแห้งนะคะ แต่ถ้าฝนตกแรงก็ น่าจะต้องไอ้นี่อีก แปลงบนเราไม่ท่วมใช่ไหม ตรงนี้นะคะ ท่วมแบบเยอะมากเลย เนี่ย มันเป็นที่เฉียงนะคะทุกคน ด้านบนตรงนู้นมันจะสูงนะคะ ตรงที่เห็นขาวๆน่ะ ส่วนฝั่งนี้มามันจะเอียงนะคะ
กากมัน
ไหน อันนี้เหรอ ไม่ใช่ เป็นข้าว เออ แม่ว่าจะให้พ่อเปิดแปลงนู้นมาใส่แปลงนี้นะ แปลงนู้นน่ะ เปิดให้มันไหลมานี่น่ะ มานาทีไรเจอตานี่ทุกทีเลย มาเวลาเดียวกับเราตลอด
นี่ต้นข้าวไม่เห็น
แม่ไม่ได้เดินไปดูเลย เห็นยอดข้าวบ้างหรือเปล่า เสียงกบเสียงเขียดร้อง บางเจ้าก็ยังไม่ได้หว่านนะคะทุกคนนี้เราหว่านมาแล้วสิบวัน หว่านแล้วสิบวันต้นข้าวกำลังแบบ กำลังแบบสวยกำลังแบบกำลังดีอ่ะ ดูสิ ต้นข้าวกำลังดี แต่ว่าเจอพายุก่อน มาเปิดน้ำออกจ้า แปลงนี้ของเราก็ไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ แต่จะท่วมริมนู้น